แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ เมื่อพายุฝนที่พัดโหมกระหน่ำได้ผ่านพ้นไป มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านได้ท่องเที่ยวจาริกผ่านป่าดงพงหนามายาวนาน ท่านได้มาพักปักกลดณป่าดิบแห่งนี้ล่วงแล้วสองราตรี ท่านเดินจาริกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อภาวนาอบรมจิตใจของตน ท่านมีนามว่าหลวงปู่แก้ว ท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษ มีแค่กลดหนึ่งคันกับมุ้งขาดขาดและบริขารแปดเท่านั้น ท่านไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อาศัยพักตามป่าเขาลำเนาไพร บิณฑบาตเพื่อเลี้ยงชีพตามคำสอนขององค์พระศาสดา ท่านตั้งใจไว้ว่าจะพักในป่าแห่งนี้แค่สามราตรีเท่านั้น ป่าแห่งนี้ห่างจากหมู่บ้านแค่ห้ากิโลเมตร ทุกๆเช้าท่านจะอุ้มบาตรเดินเข้าหมู่บ้านเพื่อโปรดสัตว์ หมู่บ้านแห่งนี้มีแค่ไม่กี่หลังคาเรือน ท่านเดินบิณฑบาตเอาแค่พอฉัน ได้ข้าวเหนียวหนึ่งถึงสองก้อนก็ดีมากแล้ว เพราะชาวบ้านแห่งนี้เป็นชาวบ้านกะเหรี่ยง ส่วนใหญ่จะนับถือผีบรรพบุรุษ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนามากนัก และเช้าวันนี้ท่านก็เดินบิณฑบาตตามปกติ หลวงปู่แก้วได้เดินไปอย่างสำรวมที่สุด เมื่อเดินมาถึงกลางหมู่บ้านก็มีเสียงหนึ่งแว่วมาให้ได้ยิน นิมนต์ก่อนครับพระคุณเจ้า ท่านจึงเงยหน้าขึ้น และหันไปมองที่เสียงนั้น พบชายคนหนึ่ง ยืนอยู่อีกฟากฝั่งของถนน มือทั้งสองถือถ้วยข้าวยกสูงไว้ระดับอก นิมนต์ก่อนครับท่าน กระผมจะใส่บาตร ชายคนนั้นพูดพร้อมกับเดินข้ามถนนมาหาหลวงปู่แก้ว ผมอยากจะทำบุญให้ลูกชายที่เพิ่งตายเมื่อคืนนี้ ศพมันยังตั้งอยู่ที่ใต้ถุนบ้านอยู่เลยครับ ชายคนนั้นพูดต่อมาอีก จ้ะ สาธุด้วยนะพ่อหนุ่ม แล้วจะเอาศพลูกชายไว้กี่วันล่ะ หลวงปู่แก้วถาม หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านป่า ไม่มีเงินมีทองมากพอที่จะจัดงานหรอกจ้ะ เอาไว้แค่วันเดียวก็เผา ชายคนนั้นตอบมา เดี๋ยวตอนบ่ายๆพวกกระผมจะนำศพไปเผาที่ป่าช้าเก่าหลังหมู่บ้าน ชายคนนั้นพูดต่อมาอีก แต่หลวงปู่แก้วก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ เมื่อชายคนนั้นใส่บาตรเสร็จแล้ว หลวงปู่แก้วท่านยืนสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินกลับมายังที่พักปักกลดของท่านตามเดิม หลังจากที่ท่านฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ล้างบาตรเช็ดบาตรแล้วก็นำไปตากแดด สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนจะเก็บไว้ที่เดิม ตามพระวินัยเกี่ยวกับการรักษาบาตร ล้าง เช็ด ตาก เก็บ ต้องให้ครบทั้งสี่ขั้นตอนนี้ถึงจะถูกต้อง เมื่อถึงเวลาหลวงปู่แก้วก็เข้าสู่การปฏิบัติ ท่านเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิเกือบตลอดทั้งวัน ช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้น ในระหว่างที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็มีชาวบ้านทั้งชายและหญิงนับสิบคน เดินมุ่งหน้าตรงมายังหลวงปู่แก้ว โยมมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ หลวงปู่แก้วถามขึ้น ในระหว่างที่คนกลุ่มนั้นกำลังทรุดตัวลงนั่งคุกเข่า พวกฉันกำลังเอาศพมาเผาจ้ะ ผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น พร้อมกับชี้นิ้วไปทางกลุ่มผู้ชายที่กำลังแบกโลงศพตามหลังมา หลวงปู่แก้วยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อ คนกลุ่มนั้นก็รีบลุกออกไป สมทบกับกลุ่มคนที่กำลังตามหลังมาทันที พร้อมกับเสียงคนร้องห่มร้องไห้ และสะอึกสะอื้น เมื่อศพนั้นได้เคลื่อนใกล้เข้ามา ศพของชายผู้นั้นถูกวางไว้ตรงลานโล่ง ซึ่งไม่ห่างจากจุดที่หลวงปู่แก้วปักกลดมากนัก เอ๊ยยังไงกันนะคนพวกนี้ ที่ก็มีตั้งเยอะแยะไม่เอาไปเผา ดันเอามาเผาใกล้ๆกับที่เราอยู่ จะทดสอบเราหรือ หลวงปู่แก้วพึมพำเบาๆพูดกับตนเอง แต่ในใจของท่านก็เป็นปกติดี แค่พูดเล่นๆไปงั้นแหละ ระหว่างที่ชาวบ้านกลุ่มนั้นกำลังเผาศพ หลวงปู่แก้วท่านก็เดินจงกรมต่อตามปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านๆมา ไม่นานนักฟ้าก็มืดครึ้มด้วยเมฆฝน มีลมกันโชกแรงพร้อมกับสายฝนที่ค่อยๆโรยรินลงมา หลวงปู่แก้วท่านก็มองไปยังกองฟอนที่ตอนนี้ไฟกำลังลุกโหมกระพืออยู่ ชาวบ้านที่มารุมล้อมช่วยเหลือก็เริ่มทยอยกลับไปทีละคนสองคน เหลือเพียงแค่สัปเหร่อไว้ทำหน้าที่เฝ้ากองฟอนเท่านั้น ซึ่งบัดนี้สัปเหร่อคนนั้นก็กำลังพลิกศพกลับไปกลับมาอยู่ในขณะนี้ สัปเหร่อต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะตอนนี้ฝนก็กำลังจะตก หลังจากหลวงปู่แก้วจัดเก็บบริขารเพื่อหลบฝนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เดินตรงไปยังชายชราผู้นั้นที่เป็นสัปเหร่อ จะไม่หมดทันฝนหรือเปล่าล่ะ เมฆฝนดำมืดมานู่นแล้ว หลวงปู่แก้วพูดพร้อมกับหันหน้ามองไปยังเมฆฝนกลุ่มใหญ่ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ สัปเหร่อตอบ พระคุณเจ้า ถอยห่างออกไปอีกนิดหน่อยนะครับ น้ำมันจะกระเด็นไปโดนครับ สัปเหร่อพูด พร้อมกับชี้นิ้วให้ดู น้ำมันที่กำลังปะทุอยู่ในกองไฟ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับตอนที่เราย่างปลา ผิดก็ตรงที่ว่าเป็นศพคนไม่ใช่ปลา มันไม่หอมเหมือนปลาย่าง แต่มันเหม็นสาบและเหม็นคาวคละคลุ้งไปหมด หลวงปู่แก้วยืนดูอยู่ไม่นานนัก ท่านก็เดินกลับมายังที่พักปักกลด เพื่อสวดมนต์ไหว้พระในช่วงเย็น ท่านสวดมนต์ยังได้ไม่ทันไร ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักในช่วงโพล้เพล้ใกล้ค่ำ มองออกไปดูทางกองฟอน ก็เห็นแต่สัปเหร่อกำลังวิ่งสาละวนอยู่ ศพก็ยังไหม้ไม่หมด ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆสัปเหร่อก็วิ่งตรงมาหาหลวงปู่แก้ว พระคุณเจ้า ผมกลับก่อนนะ อยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ฝนตกหนักขนาดนี้ กลับไปนอนให้อุ่นอยู่ที่บ้านดีกว่า รอให้ฝนหยุดค่อยมาเผาอีกครั้งก็ได้ในวันพรุ่ง สัปเหร่อพูดมาเร็วปรือ หลวงปู่แก้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น ท่านก็กำลังหันซ้ายหันขวา เก็บของยกขึ้นไว้ที่สูงเหมือนกัน ฝนตกหนักอยู่นับชั่วโมงก็ค่อยๆซาลง บริเวณรอบนอกตอนนี้ก็จึงขังไปด้วยน้ำ ฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน ทำให้น้ำซึมลงดินไม่ทัน ดีที่หลวงปู่แก้วท่านเก็บของไว้อย่างดี ไม่มีอะไรเปียกเสียหาย ประสบการณ์ที่ผ่านมา มันได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้ท่าน สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะตามมาหลังฝนตกคือยุง เมื่อน้ำที่เจิงขังเริ่มซึมหายลงดิน หลวงปู่แก้วก็เอาผ้าใบพลาสติก ลงมาปูไว้กับพื้น และกางกลดอีกครั้งเพื่อกันยุงและนั่งภาวนาต่อ ไฟในกองฟอนที่เคยลุกโชติช่วง มาบัดนี้ก็เหลือแต่ควันขาวๆที่พวยพุ่ง และกลิ่นสาบปนเน่าอย่างรุนแรง เออ นั่งสมาธิคืนนี้ได้อารมณ์ดีแท้ หลวงปู่แก้วพูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะ <laughs> นกนานาชนิดก็เริ่มโบยบินสู่รวงรัง เสียงไก่ป่าตีปีกดังผึบๆขึ้นคาคบไม้สูง บ่งบอกให้รู้ว่าราตรีที่สามกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อบัดนี้ความมืดมิดเข้ามาแทนที่ ป่าแห่งนี้ก็มีเพียงแค่แสงไฟดวงน้อยๆจากแท่งเทียน ที่หลวงปู่แก้วนั้นได้จุดขึ้น ในระหว่างที่หลวงปู่แก้วกำลังนั่งสมาธิอยู่นั่นเอง ก็มีเสียงอะไรบางอย่างลอยแหวกอากาศมาตกอยู่หน้ากลดของท่านพอดี เสียงมันเหมือนกับมีใครเขวี้ยงท่อนไม้ขนาดใหญ่มาจากทิศใดทิศหนึ่ง แต่หลวงปู่แก้วไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งที่สองมันหนักยิ่งกว่ารอบแรก เสียงมันดังคล้ายกับสัตว์ขนาดใหญ่ วิ่งขึ้นต้นไม้สูง แล้วกระโดดลงน้ำดังตุ้ม เสียงดังสนั่น มีเสียงน้ำกระเพื่อม ไม่ต่างอะไรเลยกับเสียงควายกระโดดลงจากตึกสิบชั้น แต่บริเวณนั้นไม่มีบ่อน้ำ แล้วเสียงกระโดดลงน้ำมันมาได้ยังไง เสียงกระโดดลงน้ำครั้งแรกเงียบไปไม่ทันไร ก็มีเสียงกระโดดลงน้ำตามมาอีกเป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม หลวงปู่แก้วท่านจึงตัดสินใจค่อยๆเปิดมุ้งกลดขึ้น เพื่อจะดูให้เห็นกับตาว่าเป็นเสียงอะไร ท่านส่องไฟฉายออกไปรอบๆก็พบแต่ความว่างเปล่า มีแค่เสียงจิ้งหรีดที่ร้องกันเซ็งแซ่ เมื่อส่องไฟดูแล้วไม่มีอะไร หลวงปู่แก้วก็เดินกลับเข้ากลดต่อ แต่ในระหว่างที่กำลังก้าวเท้าเดิน ก็รู้สึกเหมือนกับว่าไปเตะโดนอะไรบางอย่าง ท่านจึงส่องไฟดูทันที สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ มันเป็นท่อนไม้ขนาดเท่าแขน ยาวประมาณครึ่งวา ปลายด้านหนึ่งมีรอยไฟไหม้ใหม่ๆ ท่านจึงก้มหยิบขึ้นมาดูเพื่อพิจารณา จับท่อนไม้ท่อนนั้นพลิกไปมาอยู่ครู่ หลวงปู่แก้วก็พูดขึ้นมากับตนเองว่า นี่มันคือท่อนไม้ ที่อยู่ในกองฟอนนี่ แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านก็ได้แต่ตั้งคำถามนี้ขึ้นกับตัวเอง ท่านยืนสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินเข้ากลดมาทำสมาธิต่อตามเดิม ในระหว่างที่ท่านทำสมาธิอยู่นั้น ก็มีเสียงสัตว์ขนาดใหญ่ เดินหนักเหมือนควาย บางครั้งก็เหมือนจะวิ่งชน ให้ทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าพังพินาศไป บางครั้งก็เดินวนไปมาอยู่รอบกลด หลวงปู่แก้วจึงตัดสินใจลุกออกไปดูอีกครั้ง ปรากฏว่าเหลือแต่ความว่างเปล่าเหมือนเดิม หลวงปู่แก้วเป็นพระป่าผ่านเรื่องลี้ลับมามากมาย ท่านยังรู้ได้ทันที เสียงประหลาดที่กระโดดลงน้ำ เสียงควายใหญ่ ที่เดินวนไปมารอบกลดของท่าน ก็ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า มันเป็นเสียงของภูตผีปีศาจ ที่แปลงกายมาคิดจะลองดีกับท่าน หลวงปู่ท่านยืนสงบนิ่ง หันหน้าไปทางกองฟอนแล้วพูดขึ้นว่า คืนนี้ข้าจะแผ่เมตตาไปให้ เจ้าจงไปเกิดเสียเถิด อย่ามาระรานกัน ต่างคนก็ต่างอยู่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งแว่วมาท่ามกลางความมืดมิด กูไม่ต้องการคำแผ่เมตตาของมึง กูต้องการชีวิตมึง จงมาเป็นตัวตายตัวแทนของกู หลังจากเสียงนั้นเงียบหายไป ก็ปรากฏร่างของชายผู้หนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ยืนคร่อมกองฟอนอยู่ เนื้อตัวมีแต่รอยไฟไหม้ผุพอง น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มทั่วร่าง เห็นแล้วน่าสยดสยองยิ่งนัก ไปเถิด อย่ามาสร้างเวรกรรมอีกเลย กรรมเก่าของเจ้า ตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ มันก็หนักพออยู่แล้ว หลวงปู่พูด กูไม่เชื่อ ว่าบาปมีบุญมี กูทำความดีมาทั้งชีวิต ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร กูต้องเป็นฝ่ายที่ถูกกดขี่ข่มเหง โดนเอารัดเอาเปรียบมาตลอด จากผู้มีอิทธิพล แล้วจะให้กูเชื่อเรื่องบาปบุญได้อย่างไรหรือ หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ไม่ช้าก็เร็ว หยุดความอาฆาตพยาบาทเสียเถิด ปลดเปลื้องเครื่องเศร้าหมองในใจ นึกแต่สิ่งดีๆที่เคยทำมา หลวงปู่แก้วพูด สิ้นเสียงหลวงปู่แก้ว ก็มีเสียงกรีดร้องอย่างดุร้ายเกลี้ยกล่อม พร้อมกับท่อนไม้ในกองฟอนลอยขึ้นเหนือหัว แล้วพุ่งตรงมาหาท่าน จู่ๆเจ้าผีกระเรียงตนนั้น ก็แปลงกายเป็นควายป่าตัวใหญ่สีดำทมิฬ ในตามีสีแดงเพลิง ควบเท้าตรงมาหาหลวงปู่แก้ว เหมือนจะหมายเอาชีวิตให้ได้ แต่หลวงปู่ไม่สะทกสะท้าน ท่านยืนนิ่งสงบอยู่ตามเดิม ควายป่าตัวนั้น เมื่อวิ่งใกล้เข้ามาถึง ก็กระเด็นกระดอนออกไปด้วยอำนาจบารมีของหลวงปู่ เจ้าควายผีได้พยายามวิ่งชนอยู่หลายครั้ง แต่ไม่สามารถฝ่ากำแพงแก้วเข้ามาได้ ในเมื่อพูดดีๆไม่ชอบ ต้องสั่งสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วละ หลวงปู่พูดขึ้น พร้อมกับล้วงมือเข้าไปในย่าม ท่านได้หยิบข้าวสารเสกขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วก็เขวี้ยงออกไปสุดแรง มีเสียงร้องโหยหวนโอดครวญดังต่อมา หลังจากข้าวสารเสกถูกเขวี้ยงออกไป ข้าทรมานเหลือเกิน ข้าสำนึกผิดแล้ว ผีกระเหรี่ยงตนนั้นบัดนี้ได้นั่งคุกเข่าพนมมือขึ้น พร้อมกับร้องอ้อนวอน ข้าไม่ได้จะทำร้ายเจ้า ข้าแค่อยากให้เจ้าสำนึกผิดชอบชั่วดี ถ้าข้าไม่ทำแบบนี้ เจ้าก็จะสร้างกรรมหนักขึ้นไปอีก หลวงปู่ท่านยืนประนมมือ พร้อมกับหลับตาสงบนิ่ง และเปล่งวาจาออกไปว่า สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หลังจากที่แผ่เมตตาจบลง ผีกะเหรี่ยงตนนั้น จากร่างที่น่าสยดสยองเปื่อยเน่าผุพอง ก็กลายเป็นคนปกติที่มีผิวพรรณผ่องใส เพราะกรรมดีที่ตนนั้นเคยได้กระทำมาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไปเถิด ไปตามทางของเจ้า ไปตามทางกรรมของเจ้าเถิด หลวงปู่ยิ้มให้ด้วยความเมตตา ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆสลายหายไป แสงแดดรำไรในยามเช้าที่แยงตา พร้อมกับเสียงไก่ขัน ที่ปลุกหลวงปู่แก้วให้ออกจากภวังค์ ท่านได้ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ก็เห็นว่าตัวท่านเองนั้น ยังนั่งอยู่ในกลด นั่งในท่าเดิม หลังจากที่ท่านจุดเทียนเล่มนั้นแล้ว ผีกะเหรี่ยงตนนั้นได้มาในนิมิตของท่าน เพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ท่านเปิดมุ้งออกมานอกกลด ก็เห็นมีรอยเท้าของคนขนาดใหญ่ และรอยควายขนาดใหญ่ เดินเหยียบย่ำไปมารอบกลดของท่าน และท่อนไม้ที่ถูกเขวี้ยงมาในครั้งแรกนั้นก็มีอยู่จริงๆ นิมิตที่เป็นจริง หลวงปู่แก้วพูดขึ้นกับตัวเอง ท่านจึงรีบเดินมุ่งหน้าไปยังกองฟอนทันที สิ่งที่ท่านเห็นนั้น ทุกอย่างได้ถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น ไปดีแล้วสินะ หลวงปู่แก้วพูดขึ้น แล้วท่านก็เดินกลับไปเก็บบริขาร เพื่อจะออกจาริกไปตามทางของท่าน หรือว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน เก็บเอาไว้แค่ในฝัน ขอบคุณครับที่รับฟัง เสียงป่าสะอื้น